ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1763 ถึง 1764 เครื่องรางลำดับแรก JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง เกิดอะไรขึ้น ทุกคนถึงกับอึ้งตะลึง นักปราชญ์โบราณเย็นชิงเลิกคิ้วขณะรีบเข้าไปตรวจสอบสิ่งผิดปกติ ทำไมพวกเขาถึงถูกฉนวนปฏิเสธและต้องบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่ยังไม่ทันได้เข้าสู่หอลำดับแรก คนเหล่านั้นล้วนแต่เป็นอัจฉริยะชั้นยอดของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ไม่ควรมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับพวกเขา หอลำดับแรกเปิดออกแล้วเครื่องรางลำดับแรกก็อยู่ในมือของพวกเขาเงื่อนไขทุกอย่างถือว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วนี่ ถึงนักปราชญ์เย็นชิงจะงงงันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เขาก็กระดิกนิ้วและส่งยาเม็ดหลายเม็ดให้เด็กวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บกิน เมื่อกินยาเข้าไปแล้วทั้งกลุ่มจึงรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย การที่ฉนวนด้านหน้าวิหารแห่งขงจื้อสามารถขัดขวางได้แม้แต่นักปราชญ์โบราณนั้นก็เกินพอที่จะบอกแล้วว่ามันทรงพลังแค่ไหนถ้าไม่ใช่เพราะความปราณีของปรมาจารย์ของพวกเขาคงตายไปแล้ว ต่อให้นักปราชญ์โบราณก็ไม่ได้รับการยกเว้น แน่นอนว่าถ้าฉนวนไม่มีพละกำลังมากขนาดนี้นักปราชญ์โบราณก็คงเล่นงานมันได้ด้วยการใช้พละกำลังพวกเขาคงไม่ต้องเสียเวลา บางทีสภาปรมาจารย์กับ100สำนักแห่งนักปราชญ์อาจยังลังเลเล็กน้อยเพราะความยำเกรงที่มีต่อปรมาจารย์ของแต่เผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์อสูรคงไม่เป็นแบบนั้นแน่ เห็นทุกคนเริ่มอาการดีขึ้นนักปราชญ์โบราณเยียนชิงหันมาถามเยียนเช่พร้อมกับขมวดคิ้วทำไมพวกนั้นถึงต้องเจอแรงตีกลับจากฉนวน ในฐานะตัวต้นเรื่องเขาคิดว่าเยียนเช่ควรรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บรรพบุรุษเก่าแก่เยียนเช่ลังเลครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อดูเหมือนเครื่องรางลำดับแรกเพียงอย่างเดียวจะไม่เพียงพอสำหรับการที่เราจะผ่านฉนวนไปได้ ก่อนหน้านี้เขาเข้าสู่หอดอกท้อได้โดยใช้สภาวะพิเศษของหยวนเทาซึ่งก็ผ่านฉนวนเข้าไปได้โดยไม่ต้องเจอกับแรงตีกลับใดๆแต่เมื่อพยายามจะเข้าสู่หอลำดับแรกก็รู้สึกได้อย่างเลือนรางว่าเครื่องรางลำดับแรกไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่ากระดาษแผ่นหนึ่งไม่ได้มีผลในการคุ้มกันตัวเขาจากฉนวนเลย มันไม่เพียงพอให้เราผ่านฉนวนไปได้นักปราชญ์โบราณเยียนชิงขมวดคิ้ว เขาประสานมือจากนั้นเครื่องรางลำดับแรกก็ลอยขึ้นมาอยู่ระหว่างปลายนิ้วเขาใช้ปลายนิ้วบีมันเบาๆเคร่ง ภายใต้กระแสพลังงานพลุ่งพล่านเครื่องรางที่ดูเหมือนจะทรงพลังก็สูญสลายไปทันทีราวกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่มอดไหม้ในเปลวไฟมันแตกเป็นเสี่ยงๆนับชิ้นไม่ถ้วนก่อนจะหายวับไม่เหลือแม้ร่องรอยให้เห็น เครื่องรางลำดับแรกเป็นของปลอมนักปราชญ์โบราณเยียนชิงเลิกคิ้วด้วยความพรั่นพรึง ตอนนี้ทุกคนเห็นกันหมดแล้วว่าเครื่องรางลำดับแรกในมือของเขาเป็นของปลอมเพราะของล้ำค่าที่ปรมาจารย์ของหลอมขึ้นเองจะแตกเป็นเสี่ยงๆได้อย่างง่ายดายเพียงเพราะการบีบเบาๆหรือ หลังจากผ่านความยุ่งยากมามากมายใครจะไปคิดว่าลงท้ายเครื่องรางลำดับแรกที่เขามีอยู่จะกลับกลายเป็นของปลอม ในตอนนั้นนักปราชญ์เยียนชิงรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าติดกันหลายๆครั้งอย่างจังทำให้สองแก้มของเขาร้อนเผาไปหมด ไม่น่าเชื่อว่า100สำนักแห่งนักปราชญ์จะทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ทุกคนต่างเงียบงัน เมื่อระงับความโมโหไม่ไหวอีกต่อไปนักปราชญ์โบราณเยียนชิงตะคอกใส่เยียนเช่คุณแน่ใจหรือว่าคุณได้เครื่องรางนี้มาจากภูเขาห้วยขาวของทวีปแห่งปรมาจารย์ หากเครื่องรางลำดับแรกอันนี้มาจากอาณาจักรโบราณของนักปราชญ์โบราณหรันชิวจริงๆก็ไม่มีทางที่มันจะเป็นของปลอม เรื่องนั้นไม่ต้องสงสัยเลยผมได้มันมาจากที่นั่นจริงๆเยียนเช่พยักหน้าขณะละล่ำละลักแต่ในตอนนั้นเขาก็ตัวแข็งไปครู่หนึ่งก่อนจะอุทานออกมาเดี๋ยวก่อนวันนั้นน่าจางเซเวียนต่อสู้กับพวกเราเพื่อแย่งชิงเครื่องรางลำดับแรกเป็นเพราะพวกเรากลัวว่าเขาจะฉกฉวยเครื่องรางลำดับแรกไปพวกเราจึงรีบร้อนจากมา เขาต่อสู้กับพวกคุณเพื่อแย่งชิงเครื่องรางลำดับแรกนักปราชญ์โบราณเยียนชิงหันควับไปมองจางเซเวียน ชายหนุ่มคนนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงด้วยการนำหัวใจของมิติรอบนอกออกมาถึง5อันเพื่อปลดล็อกหอลำดับแรกจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าบางทีเขาอาจได้ครอบครองเครื่องรางลำดับแรกเช่นกัน ด้วยสิ่งที่เหล่าบรรพบุรุษของเขาบันทึกไว้พวก100สำนักแห่งนักปราชญ์จึงรู้ว่าเครื่องรางลำดับแรกอยู่ที่ภูเขาห้วยขาวดังนั้นข้อมูลนี้จึงไม่มีทางผิดพลาดแต่ในเมื่อพวกเขาได้ของปลอมมาก็เป็นไปได้ว่าของจริงน่าจะอยู่ในมือของชายหนุ่ม ทุกอย่างคงเลวร้ายถึงขีดสุดถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนักปราชญ์โบราณเยียนชิงสูดหายใจลึกและตั้งคำถามกับจางเซเวียนปรมาจารย์จางคุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เยียนเช่พูดถูกในตอนนั้นพวกเราอยู่ด้วยกันที่ภูเขาห้วยขาวพี่เยียนเช่นะเครื่องรางลำดับแรกของปลอมไปจากนั้นก็หลบหนีผมพยายามจะยับยั้งเขาไว้เพื่อบอกเรื่องนี้แต่ก็ไม่สำเร็จลงท้ายผมจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเก็บเครื่องรางลำดับแรกของจริงไว้จางเซเวียนถอนหายใจด้วยสีหน้าที่ดูน่าสงสาร ถึงอย่างไรในท้ายที่สุดเขาก็จะต้องเข้าสู่หอลำดับแรกอยู่ดีจึงไม่มีประโยชน์ที่จะปฏิเสธ คุณปั้ง ได้ยินคำนั้นเยียนเช่โมโหเดือดอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ดูจะสาหัสกว่าเดิมเลือดกระอักออกจากปาก คุณพูดออกมาใช่ไหมว่าผมหนีไปทันทีหลังจากที่ได้เครื่องรางของปลอมไป คุณน่ามุ่งมั่นจะคว้าเครื่องรางลำดับแรกยิ่งกว่าผมเสียอีกไม่ถูกหรือ ถ้าตอนนั้นผมหนีไม่เร็วพอหลักก็ลงท้ายคุณก็อาจจะฉกฉวยเครื่องรางปลอมไปจากมือผมก็ได้ แล้วทำไมถึงพูดราวกับว่าผมเป็นไอ้ขี้ขลาด กล้าพูดแบบนี้ออกมาหลังจากที่ตัวเองได้เครื่องรางของจริงไปมันเหมาะสมแล้วหรือที่ปรมาจารย์อย่างคุณจะชั่วร้ายขนาดนี้ คุณบอกว่าเครื่องรางของจริงอยู่ในมือคุณใช่ไหมนักปราชญ์โบราณเยียนชิงตั้งคำถามรู้สึกเจ็บแปลบในอก ใช่มันอยู่กับผมจางเซเวียนพยักหน้าตามกฎเกณฑ์ก่อนหน้านี้ผู้ที่ครอบครองเครื่องรางลำดับแรกจะได้โควต้า1ใน3ซึ่งก็คือ5คนโควต้าเหล่านี้จะถูกกระจายออกไปในแต่ละกลุ่มอำนาจและหัวใจแต่ละอันก็หมายถึงโควต้าอีกหนึ่งที่ที่จะเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพวกคุณคงไม่ขัดข้องอะไรที่ผมจะนำโควต้าไปทั้งหมด11ที่ถูกไหม นักปราชญ์โบราณเยียนชิงถึงกับเซเขารู้สึกว่าเลือดเอ่อขึ้นมาอยู่ในลำคอ เขาตั้งกฎเกณฑ์จุกจิกขึ้นมามากมายเพราะคิดว่าจะสามารถยึดโควต้าได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งให้100สำนักแห่งนักปราชญ์แต่แล้วก็เพิ่งได้รู้ว่าเครื่องรางลำดับแรกที่มีอยู่นั้นเป็นของปลอมการพลิกผันของสถานการณ์ครั้งนี้ย่อมหมายความว่าพวกเขาจะเหลือโควต้าเพียง2ที่เท่านั้น ในชั่วพริบตาเขาพลันรู้สึกว่าการโต้แย้งทั้งหมดที่ผ่านมากลับเป็นประโยชน์กับคนแปลกหน้า ความอึดอัดใจอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้นักปราชญ์โบราณเยียนชิงโมโหจนแทบปรี๊ด ยิ่งไปกว่านั้นการที่ชายหนุ่มรู้มาตลอดว่าเครื่องรางลำดับแรกในมือของพวกเขาเป็นของปลอมแต่เลือกที่จะไม่พูดออกมาเพียงเท่านี้ก็เห็นชัดแล้วว่าหมอนั่นจงใจจะเฝ้ามองพวกเขาหัวปั่นและกลายเป็นคนโง่เง่ว แต่ก็นั่นแหละต่อให้ก่อนหน้านี้ชายหนุ่มพูดออกมาพวกเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี เพราะเครื่องรางลำดับแรกของปลอมนั้นถูกปลอมขึ้นอย่างละเอียดประณีตจนแม้แต่เมื่อตรวจสอบด้วยดวงตาและการรับรู้จิตวิญญาณแล้วก็ยังไม่พบข้อบกพร่องใดๆมีแต่เมื่อพยายามจะใช้มันท้าทายฉนวนเท่านั้นถึงได้รู้ว่ามันไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง ถึงนักปราชญ์เยียนชิงจะรู้สึกเหมือนถูกปั่นหัวให้กลายเป็นคนโง่แต่เขาก็พยักหน้ารับในเมื่อเราตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วผมก็จะไม่เปลี่ยนใจ สายเกินไปแล้วที่พวกเขาจะมาเปลี่ยนใจตอนนี้ซึ่งโควต้า2ที่ก็ถือว่าไม่แย่นัก สำหรับการทำความเข้าใจมหากัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วง ก็ยังไม่มีใครในทวีปแห่งประมาจารย์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์ปีศาจหรือเผ่าพันธุ์อสูรที่จะเทียบชั้นกับ100สำนักแห่งนักปราชญ์ได้ขอแค่พวกเขาได้เข้าสู่หอลำดับแรกผู้ที่มีความหวังมากที่สุดในการจะได้มาซึ่งมหากัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงก็ย่อมเป็นพวกเขา ก็เพราะความมั่นใจข้อนี้ที่ทำให้100สำนักแห่งนักปราชญ์กล้ายื่นข้อเสนอที่จะแบ่งโควต้าให้คนอื่นๆการใช้เครื่องรางลำดับแรกเป็นตัวประกันทำให้พวกเขาสามารถต่อสู้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์เหนือกว่า ได้แบบนั้นก็ดีจางเซเวียนพูดรอตรงนี้สักครู่นะผมจะพาทุกคนเข้าไปเมื่อจัดการเรื่องกลุ่มของผมเรียบร้อยแล้ว เหล่านักปราชญ์โบราณของสภาประมาจารย์ก็ตกตะลึงกับการพลิกผันของสถานการณ์ไม่คิดมาก่อนว่าทุกสิ่งจะกลับกลายเป็นประโยชน์กับพวกเขาขนาดนี้ทุกคนได้แต่ส่งสายตาอยากรู้อยากเห็นไปยังชายหนุ่มที่เป็นตัวการให้เรื่องทุกอย่างเกิดขึ้น การที่ปรมาจารย์หนุ่มผู้นี้จะได้หัวใจของทั้ง5มิติรอบนอกมาด้วยตัวเองก็ถือเป็นเรื่องหนึ่งแต่เขาทำได้ถึงขนาดคว้าเครื่องรางลำดับแรกมาครอบครองได้ด้วยเอาชนะได้แม้แต่พวก100สำนักแห่งนักปราชญ์คนเก่งกาจขนาดนี้ปรากฏตัวขึ้นในสภาปรมาจารย์ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พวกเราต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังนะประมาจารย์อย่างแนะนำจางเซเวียนอย่างเป็นห่วงคนอื่นอาจพยายามทำเรื่องให้ยุ่งยากหลังจากที่เห็นว่าสถานการณ์แปรเปลี่ยนมาเข้าข้างเรา ในฐานะทายาทของ100สำนักแห่งนักปราชญ์โบราณเยียนชิงกับคนอื่นๆไม่น่าจะละทิ้งหลักการที่ตัวเองยึดมั่นเมื่ออยู่ภายในวิหารศักดิ์สิทธิ์ของขงจื้อแต่มันอาจไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปเมื่อมีมหาคัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงเป็นเดิมพัน แถมยังมีเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์อสูรที่รอคอยอย่างอดทนเพื่อจะเล่นงานด้วยไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกมันพร้อมที่จะปฏิบัติการบางอย่างแน่นอนหากมีโอกาส รู้ดีว่าประมาจารย์หยางกังวลเรื่องอะไรจางหงเทียนคำรามตอนนี้พวกเขายังไม่โจมตีหรอกมีแต่นักรบที่มีวรยุทธ์ต่ำกว่าขั้นชั่วกัลปาวสานเท่านั้นถึงจะเข้าสู่หอลำดับแรกและหอบริวารได้ต่อให้ใครสักคนได้มหากรรมพีแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงมาเขาก็มีพละกำลังไม่แข็งแกร่งพอที่จะซึมซับมัน พวกเขาจะไม่มีทางเลือกนอกจากต้องนำมหาคัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงออกมาซึ่งทันทีที่ของล้ำค่าชิ้นนั้นถูกนำออกจากหอลำดับแรก เมื่อนั้นแหละที่การต่อสู้ที่แท้จริงจะเริ่มถึงโควต้าจะสำคัญแค่ไหนแต่มันก็ทำได้เพียงสร้างความชอบธรรมให้กับผู้ที่เข้าไปเท่านั้นถึงที่สุดแล้วก็ยังต้องใช้พละกำลังของเหล่านักปราชญ์โบราณเพื่อตัดสินว่ามหาคัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงจะไปอยู่ที่ไหน ตอนที่ 1764 การประมูลโควต้า ก็จริง นักปราชญ์โบราณคนอื่นๆของสภาประมาจารย์เงียบไป สิ่งที่จางหงเทียนพูดถือเป็นความจริงแท้แน่นอน กฎเกณฑ์และคำสัญญานั้นอาจยังพอมีน้ำหนักหากเป็นเรื่องเล็กๆแต่เมื่อมีมหาคัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงเป็นเดิมพันใครเล่าจะสนใจสิ่งที่จับต้องไม่ได้พวกนั้น แน่นอนว่าทั้งเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์อสูรจะไม่ระมือจากมหาคัมภีร์นี้แน่ซึ่งเหตุผลที่พวกมันไม่คัดค้านอะไรแม้จะได้รับการจัดสรรโควต้าเพียงที่เดียวก็เพราะไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้น ขอแค่ตัวแทนของพวกมันได้เข้าไปก็จะได้สังเกตทุกอย่างที่อยู่ภายในหอลำดับแรกสิ่งนี้จะทำให้พวกมันสามารถเล่นงานผู้ที่ได้ครอบครองมหาคัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงและพยายามฉกฉวยมันมาเป็นของตัวเองได้ทันทีที่ผู้นั้นออกมาจากด้านในของหอลำดับแรก เมื่อมีนักปราชญ์โบราณเข้ามาเกี่ยวข้องเหล่านักรบที่มีวรยุทธ์ขั้นชั่วกัลปาวสานก็จะไร้ประโยชน์ไปในทันทีดังนั้นทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับความสามารถของนักปราชญ์โบราณของพวกเขา ช่างมันเถอะถึงเวลานั้นแล้วค่อยจัดการสำหรับตอนนี้จัดสรรโควต้ากันก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงความตื่นตระหนกเหล่านักปราชญ์โบราณของสภาปรมาจารย์จึงใช้การสื่อสารกันผ่านโทจิตพลังปราณ ในเมื่อโควต้าพวกนี้ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของจางเซเวียนผมจึงคิดว่าพวกเราควรเคารพความคิดของเขาไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรก็ตาม ใช่คนอื่นๆพยักหน้ารับ ในฐานะนักปราชญ์โบราณแม้พวกเขาจะไม่ได้อะไรจากโควต้าเหล่านี้แต่ก็รู้สึกละอายเกินกว่าที่จะเรียกร้องกับจางเซเวียน เจ้าอย่าเดินเข้ามาหาจางเซเวียนและส่งโทรจิตรายงานท่านอาจารย์ฉันติดต่อเจิ้งหยางกับคนอื่นๆไม่ได้แต่เท่าที่ฟังจากผู้ที่เคยพบพวกเขาดูเหมือนพวกนั้นจะได้พบความโชคดีของตัวเองแล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ในมิติรองและยังออกมาไม่ได้ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะมาที่นี่ได้ทันเวลาหรอก เธอพยายามติดต่อเจิ้งหยางกับคนอื่นๆแล้วแต่ไม่ได้รับการติดต่อกลับจึงเข้าสู่เครือข่ายข้อมูลข่าวสารในฐานะหัวหน้าศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งซึ่งก็โชคดีที่พอได้ข่าวของพวกเขามาบ้าง ถึงอย่างไรคนระดับพวกเธอก็ไม่ใช่คนที่ใครๆจะสามารถมองข้ามศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งกลายเป็นกลุ่มอำนาจที่โด่งดังของทวีปแห่งปรมาจารย์ไปแล้ว พวกนั้นคงมาที่นี่ไม่ทันจางเซเวียนทวนคำพร้อมกับขมวดคิ้วเขาโบกมือเบาๆแล้วพูดว่าช่างเถอะผมแค่อยากจะแน่ใจว่าพวกเขาจะไม่พลาดอะไรต่อให้ไม่ได้เข้าสู่หอลำดับแรก ดังนั้นจึงไม่สำคัญหรอกว่าพวกเขาจะได้เข้าไปข้างในหรือไม่ แน่นอนว่าจางเซเวียนจะต้องจัดสรรปันส่วนสิ่งที่เขาได้รับจากหอลำดับแรกให้กับลูกศิษย์ของเขาอย่างทั่วถึงไม่ว่าแต่ละคนจะอยู่กับเขาหรือไม่ก็ตามเรื่องนี้เหมือนกับการที่เขามอบผลโพผลหนึ่งให้หยวนเทาแม่อีกฝ่ายจะไม่ได้เข้าสู่หอสงบใจ ตราบใดที่เขายังอยู่ก็มั่นใจได้ว่าบรรดาลูกศิษย์ของเขาจะได้รับส่วนแบ่งจากของดีทุกอย่างที่อยู่ในหอลำดับแรกอย่างแน่นอน ท่านอาจารย์ผมคิดว่าผมคงเข้าไปไม่ได้เหมือนกันกายเนื้อของผมเข้าถึงระดับขั้นของนักปราชญ์โบราณแล้วและผมรู้สึกได้ถึงแรงต่อต้านอันทรงพลังจากฉนวนของหอลำดับแรกถึงจะมีเครื่องรางลำดับแรกผมก็ไม่น่าผ่านฉนวนเข้าไปได้หรอกหยวนเทาพูดขณะเดินเข้ามา ผมเข้าใจจางเซเวียนพยักหน้า แม้หยวนเทาจะยังฝ่าด่านอวรยุทธไปเป็นนักปราชญ์โบราณไม่สำเร็จแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากายเนื้อของเขาเข้าถึงระดับที่เทียบเท่ากับนักปราชญ์โบราณแล้วอย่างน้อยที่สุดก็ถือได้ว่าเขาเป็นนักรบขั้นกึ่งนักปราชญ์โบราณจึงไม่น่าประหลาดใจที่เขาจะถูกฉนวนของปรมาจารย์ของปฏิเสธ ถ้าอย่างนั้นก็มีผมลั่วชิงเจ้าหย่าเว่ยหรูเยียนและชีชีปัวกับอีก2คนจากสภาปรมาจารย์ก็จะมีพวกเรารวมเป็น7คนจางเซเวียนรีบคิดคำนวณนั่นหมายความว่าเรายังเหลือโควต้าอีก4ที่ จางเซเวียนเหลียวมองฝูงชนที่อยู่ในกลุ่มของสภาปรมาจารย์เขาส่ายหน้า ไม่ใช่เพราะเขาดูถูกอัจฉริยะเหล่านี้แต่ดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะทำอะไรไม่ได้มากต่อให้เขามอบโควต้าให้ซึ่งลงท้ายโควต้าที่ให้ไปก็มีแต่จะสูญเปล่า ว่าอย่างไรคุณเลือกตัวแทนของคุณหรือยังเห็นจางเซเวียนคิดหนักอยู่นานนักปราชญ์โบราณเยียนชิงเร่งด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกความหงุดหงิดเล็กน้อย ผมเลือกคนที่ผมจะพาเข้าไปด้วยแล้วแต่ผมคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกผมจะต้องใช้โควต้ามากขนาดนั้นผมจึงตัดสินใจว่าจะเปิดประมูลโควต้าอีก4ที่ที่เหลือที่ผมมีอยู่เชิญประมูลกันได้ตามสบายแล้วโควต้าจะตกเป็นของผู้ที่ให้ราคาสูงสุดแบบนี้เป็นไงจางเซเวียนประกาศขณะกวาดสายตาไปยังอีก3กลุ่มอำนาจที่เหลือ เขาคิดจะเปิดประมูลโควต้าหรือ หมอนี่เพี้ยนหรือเปล่าทุกคนพยายามแทบตายที่จะให้ได้โควต้ามาเป็นของตัวเองแต่เขากลับคิดจะขายง่ายๆแบบนั้น เอาจริงสิถ้าอย่างนี้เราก็มีโอกาสเข้าสู่หอลำดับแรกแล้ว ฝูงชนส่งเสียงอื้ออึงเซ็งแซ่ คำประกาศที่พวกเขาเพิ่งได้ฟังนั้นช่างน่าตกตะลึง ไม่เพียงแค่เหล่านักปราชญ์ของสามกลุ่มอำนาจใหญ่ที่ถึงกับอึ้งแม้แต่นักปราชญ์โบราณของสภาประมาจารย์ก็รู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยกับการตัดสินใจอย่างปุบปับของจางเซเวียน การจะได้โควต้ามาหลายที่นั้นไม่ง่ายซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากกับพวกเขาแต่ชายหนุ่มกลับคิดจะประมูลมัน ทำแบบนี้คิดว่าดีแล้วหรือ นี่มัน นักปราชญ์โบราณคนหนึ่งอดรนทนไม่ไหวเขาอ้าปากพูดด้วยความหวังว่าจะยับยั้งจางเซเวียนจากการกระทำอันหุนหันพลันแล่นครั้งนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าศิษย์พี่ของผมมีเหตุผลของตัวเองในการตัดสินใจประมาจารย์หยางโพล่งขึ้นมาเพื่อปกป้องจางเซเวียนเชื่อมั่นในตัวเขาเถิดนั่นคือสิ่งที่พวกเราตัดสินใจไปเมื่อครู่นี้ไม่ใช่หรือ ศิษย์พี่ ได้ยินคำพูดประหลาดของประมาจารย์หยางเหล่านักปราชญ์โบราณที่เหลือต่างมองหน้าเขา พวกเขาเพิ่งได้พบหยางชวนไม่นานหลังจากที่ออกจากการจำศีลและไม่ต้องสงสัยเลยว่าอีกฝ่ายคือปรมาจารย์ที่ปราดเปรื่องที่สุดในยุคสมัยนี้ข้อเท็จจริงที่ว่าเขาสำเร็จวรยุทธ์เป็นนักปราชญ์โบราณได้ภายในระยะเวลาอันสั้นหลังจากเข้าสู่วิหารแห่งขงจื้อก็บ่งบอกถึงศักยภาพของเขาแล้วแต่ตอนนี้อีกฝ่ายกลับเรียกขานนักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติคนหนึ่งว่าศิษย์พี่ ใช่หยางชวนพูดพร้อมกับพยักหน้า เขาใช้เจตจำนงสร้างปราการขึ้นปิดกั้นโดยรอบเพื่อป้องกันไม่ให้ใครแอบฟังก่อนจะส่งโทรจิตหานักปราชญ์โบราณคนอื่นๆบอกพวกคุณตามตรงนะตัวตนของเขาน่าออกจะพิเศษอยู่สักหน่อยถึงจะอยู่ในฐานะนักปราชญ์โบราณแต่ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เรียกขานเขาว่าศิษย์พี่ ต้องขออภัยด้วยที่พูดแบบนี้แต่ตอนนี้ผมยังไม่สะดวกใจที่จะเปิดเผยตัวตนของเขาให้พวกคุณได้รับรู้แต่ก็วางใจเถอะว่าผมจะบอกเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้พวกคุณได้ทราบเมื่อพวกเรากลับไปหลังจากจัดการกับทุกสิ่งที่นี่เสร็จสิ้นแล้ว ตัวตนของเขาออกจะพิเศษอยู่สักหน่อย เหล่านักปราชญ์โบราณมองหน้ากันด้วยความสงสัย ตัวตนแบบไหนกันที่แม้แต่นักปราชญ์โบราณยังมองว่าเป็นเกียรติสูงสุดที่ได้เรียกขานชายหนุ่มว่าศิษย์พี่ ถึงพวกเขาจะอยากรู้แต่ก็รู้ดีว่าหยางชวนไม่เต็มใจพูด จึงได้แต่ระงับความสงสัยไว้ทุกคนเลือกที่จะเชื่อการตัดสินใจของจางเซเวียนและเงียบกริบ ในตอนนั้นเองนักปราชญ์โบราณเยียนชิงกับพรรคพวกก็หายจากอาการตกตะลึง คุณจะประมูลโควต้าของคุณหรือ ใช่แล้วตอนนี้เรามีโควต้ามากเกินไปซึ่งก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่อีกอย่างการเล่นพรรคเล่นพวกอาจทำให้คนอื่นๆอิจฉาริษยาและโกรธเกรี้ยวขึ้นมาก็ได้ ดังนั้นผมจึงตั้งใจจะมอบ4โควต้านี้เข้าสู่การประมูลเพื่อแสดงความปรารถนาดีและจัดสรรทุกอย่างให้สมดุลกันจางเซเวียนพูดขณะหัวเราะหือๆขอแค่พวกคุณนำเงินออกมาให้ได้มากที่สุดก็จะได้โควต้าไป ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มประมูลเถอะ เราจะต้องได้โควต้ามาอย่างน้อยหนึ่งที่สำหรับเผ่าพันธุ์อสูรไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม เมื่อได้ยินว่าพวกเขามีโอกาสจะได้โควต้าจากการประมูลบรรดานักปราชญ์โบราณของทั้งสามกลุ่มอำนาจมองหน้ากันก่อนจะพยักหน้า แม้ลงท้ายการใช้ประโยชน์จากมหาคัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงจะขึ้นอยู่กับเหล่านักปราชญ์โบราณแต่ก็ย่อมได้เปรียบกว่าหากเหล่าทายาทของพวกเขาได้เข้าสู่หอลำดับแรกในจำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิม เหตุผลข้อหนึ่งก็คือหากทายาทของพวกเขายึดครองมหาคัมภีร์แห่งฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงมาได้พวกเขาก็จะได้หาทางปลีกตัวหนี พละกำลังของนักปราชญ์โบราณนั้นแข็งแกร่งอย่างน่าสะพรึงต่อให้เอาชนะคู่ต่อสู้ไม่ได้แต่การปลีกตัวหนีออกมาโดยยังรักษาชีวิตไว้ได้ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาทำได้อยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่อยากพลาดโอกาสครั้งนี้ เอาล่ะผมจะเริ่มการประมูลโควต้าที่แรกนะจะต้องใช้หยดเลือด 20-30 ไม่4หยดเลือดของนักปราชญ์โบราณ50หยดจางเซเวียนพูดพร้อมกับยกนิ้วขึ้นมา ตอนนี้ของล้ำค่าระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีประโยชน์กับเขาอีกแล้วและดูเหมือนคนพวกนี้จะไม่มีของล้ำค่าระดับนักปราชญ์โบราณอยู่กับตัวมากนักต่อให้มีสักชิ้นสองชิ้นก็คงไม่เต็มใจจะนำมันออกมาที่สำคัญกว่านั้นด้วยระดับวรยุทธ์ของเขาที่ยังจำกัดก็ยังน่าสงสัยอยู่ว่าเขาจะสามารถซึมซับมันได้หรือไม่ เหตุผลที่จางเซเวียนทำให้กระบี่เปลวเพลิงสีดำยอมจำนนได้สำเร็จก็เพราะตอนนั้นมันยังเป็นแค่ของล้ำค่าระดับกึ่งนักปราชญ์โบราณ ส่วนหินหมึกของนักปราชญ์จื้ออยู่ก็เป็นเพราะของล้ำค่าชิ้นนั้นถูกละเลยมานาน ทำให้มันอ่อนแรงลงไปกว่าของล้ำค่าระดับนักปราชญ์โบราณโดยทั่วไปและที่สำคัญกว่านั้นมันเป็นอาวุธที่ไม่ได้เน้นการใช้ความรุนแรงจึงควบคุมง่ายกว่ากันมาก สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามที่สามารถฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นนักปราชญ์โบราณมักมีความดุดันและเชื่อมั่นในตัวเองซึ่งรวมถึงของล้ำค่าด้วยแม้จะใช้วิถีทางของจางเซเวียนแต่โอกาสที่เขาจะทำให้ของล้ำค่าระดับนักปราชญ์โบราณยอมจำนนได้อย่างสิ้นเชิงก็ถือว่ามีน้อยมาก แทนที่จะรับบางสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อเขามาใช้ก็น่าจะดีกว่าหากจะได้หยดเลือดของนักปราชญ์โบราณมา ถึงอย่างไรมันก็เป็นทรัพยากรล้ำค่าที่เป็นขุมพลังในการฝ่าด่านวรยุทธ์ของเขา ยังไม่ทันที่จางเซเวียนจะพูดจบเสียงจากโทจิตเสียงหนึ่งก็ลอยเข้าหู จางเซเวียนหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณเป็นคำที่กว้างมากนะเหมือนกับหินวิเศษนั่นแหละ มันแบ่งออกเป็นหลายขั้นขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของนักปราชญ์โบราณเป็นธรรมดาที่หากระดับขั้นของหยดเลือดสูงขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งล้ำค่ามากขึ้นเท่านั้น เสียงนั้นมาจากบรรพบุรุษเก่าแก่จางหงเทียน ระดับขั้นของหยดเลือดนักปราชญ์โบราณจางเซเวียนอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้ารับ เขาไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนแต่มันก็ฟังดูสมเหตุสมผลดีที่หยดเลือดนักปราชญ์โบราณจะมีหลายระดับขั้นอีกอย่างหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณผู้คร่ำหวอดกับการสู้รบย่อมมีพละกำลังมากกว่าหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณมือใหม่อย่างแน่นอน ก็เหมือนกับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นักปราชญ์โบราณแบ่งออกเป็น4ระดับขั้นยิ่งนักรบผู้นั้นมีระดับขั้นสูงขึ้นเท่าไหร่มูลค่าของหยดเลือดของเขาก็มากขึ้นเท่านั้นอันที่จริงความแตกต่างนั้นต่างกันได้ถึง100เท่าทีเดียวคุณจะต้องระบุคุณภาพของหยดเลือดนักปราชญ์โบราณด้วยไม่อย่างนั้นอาจจะต้องขาดทุนครั้งใหญ่จางหงเทียนแนะนำผมเข้าใจแล้วจางเซเวียนพยักหน้ารับไม่ทราบว่า4ระดับขั้นของหยดเลือดนักปราชญ์โบราณมีอะไรบ้าง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง